สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะผมวันนี้ผมมีรถกระบะงามๆสวยๆมาขายครับผมกระบะยอดฮิตนี่ราคาถูกราคาโดนใจได้เลยครับผมกับเจ้า Isuzu D-Max Smart Cab สองจุดห้า X Series ตัว Z ครับผมปี สองพันสิบสาม ผมขายแค่ สองแสนแปดหมื่น ครับผมโตแซดได้นี่มาเมืองรอบข้างผมโตแซดเด้โตแซดเด้พอดูให้อยากข้อมูลว่าโตแซด สีสันงามๆครับผม โหภาษีบุขาดเด้เพราะหล่อแม็กครบครับผมหล่อแม็ก บันไดค้างนี่ให้ <coughs> ตัว Z เด้ X Series ตัว Z เด้นี่ นี่ครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยครับผม มาเมืองครับ นี่ นี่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งเม็ดอาร์อยู่ครบครับผม เม็ดอาร์ครับผมเม็ดอาร์รอยเย็บครับรอยเย็บทั้งสองขางนะครับ นี่เบิ้งโอ้ยนี่ นี่งามนี่ งามเบิ้ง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 ข้างในครับผม เย็บโอ้ยเป็นไงล่ะมอมี่มอมี่สนิมมอมี่ทะลุมอมี่สอด แน่นอนครับผมจะตัว Z ด้วยครับตัว Z มาเบิ้งภายในครับผม X Series ตัว Z ครับผมปี สองพันสิบสามครับผม สองแสนแปด ครับผม ผู้ใดให้ถือผู้นี้บอกมาครับ เปิดแคปได้ครับผมนี่บอกงามๆน็อตไม่เคยขยับนะครับผมประตูน็อตไม่เคยขยับสติ๊กเกอร์ก็มีนะครับผม อ่าดูภายในคอนโซลหน้าเดิมครับผม มีจอมองหลังให้ด้วยจอมองหลังแล้วเปิดเพลงได้นะครับผมแอร์เย็นเกียร์ธรรมดาครับผม เลขไหม เลขไหม เบิ่งเลขไหมเลขไม่อะไรวะ คือมองไม่เห็น รอสักครู่ครับผม มันต้องสตาร์ทเครื่องมาวะอ๋อสองแสนสองแสนแปด พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมเลขไมล์ครับผม เลขไมล์น้อยมากครับผมกับราคา สองแสนแปดหมื่นครับผมโอ้ย มาเบิ่งอันเครื่องครับผม เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยกระจกไฟฟ้าใส่ได้ทุกบาน มามาเปิดเครื่องให้เบิ่งนี่เฮ้ย ล่างมันมาล่างไม่ไหม ล่างมันมาด้วยครับนี่ครับ ฝากระโปรงเดิมครับผม มีสติกเกอร์อยู่น้ำหยดไม่ใช่อะไรครับเพิ่งล้างเสร็จครับผมเรามาถ่ายเลยนะผม น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มครับผมน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้ม น็อตไม่เคยขยับดูดูดูน็อตน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ สวยๆแผ่นเพจมีให้เอกสารชุดพร้อมโอนครับผม น้ำมันเครื่องไม่รั่วซึมนะผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายเครื่องแน่นๆครับผม เครื่อง สองพันห้าร้อย นะผม เครื่องดีเซลนะผมโตแซดด้วยผมโตแซดนี่กล่องมองหลังพร้อมสำหรับคนที่ถอยหลังมันคอยเก่งนะเอาไปเลยครับผมแนะนำครับรุ่นยอดฮิตครับผมรุ่นนี้ครับผมคนใส่หลายที่กันครับผม บอกเลยว่า ขี่ไปทางไหนจะเจอเอาตัวนี้ตัวนี้บนถนนเจอเยอะครับ ยังไม่ดึงสายว่าน้ำมันเครื่องกันนะผม ไม่มีไอนะผมการันตีได้เลยนะผมไม่มีไอหนึ่งสองสาม รับ คุณอ่ะไม่มีไอนะผม หม้อน้ำก็ไม่ดันนะฮะบอกเลยว่าหม้อน้ำก็ไม่ดัน ถ้าเครื่องเมื่อก่อนผมจะเปิดให้ดูครับผมหม้อน้ำครับผมแต่มันสิพุ่งพุ่งลวกมือผมครับผมฮะ พอดีว่าเพิ่งสตาร์ทใหม่มา สตาร์ทใหม่ๆสตาร์ทใหม่ๆเครื่องร้อนนะผมไม่ส เราไม่แนะนำให้เปิดหม้อน้ำไม่งั้นลวกมือครับผม อ่า ผู้ใดสนใจคันนี้ครับผมขายเทียสองแสนแปดครับผมถูกสุดครับผมไม่ถึงสามแสนนะผม สนใจโทรมาเลยครับผมศูนย์เก้าห้าห้าสามหนึ่งสามห้าศูนย์ครับผมร้านอยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผมร้านชื่อร้านว่าศิระนะเจริญยนต์ครับผม สนใจโทรมาติดต่อมาได้นะครับผมขอบคุณมากครับ